คุณผู้ชมคะ Green Report วันนี้เอ๊ะมีอะไรวิบวิบวับวับเดี๋ยวเจอกับคนนี้ สวัสดีค่ะพี่บี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วิบวับที่ว่าก็คือเป็นขยะพลาสติกชนิดหนึ่งเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะ
นี่ไง
อ๋อค่ะ
คะ Green Report วันนี้พาไปดูนวัตกรรมใหม่นะคะในการจัดการขยะพลาสติกประเภทผสมชั้นอลูมิเนียมหรือถุงวิบวับหรือว่าพวกถุงขยะพวกนี้นั่นเองแต่เดิมใช้วิธีฝังกลบแต่จริงๆแล้วมีวิธีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่านั้นไปติดตามกันค่ะมากันที่วัดจากแดงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการที่นี่นับเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีการบริหารจัดการขยะได้อย่างดีเยี่ยมทำให้ทาง UNDP Thailand และกลุ่มเซอร์แรกเลือกเป็นสถานที่ทดลองเครื่องแยกอลูมิเนียมจากขยะพลาสติกเครื่องแรกที่นักวิจัยไทยเพิ่งได้รับรางวัลชนะเลิศจากเวทีระดับโลก
ว่าขยะตัว multi-layer พลาสติกครับหรือตัวถุงขนมเนี่ยมันเป็นขยะที่ทางทั่วโลกต้องการที่จะนำมารีไซเคิลแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะนำมารีไซเคิลได้จริงนะครับแต่ด้วยความที่เราใช้การค้นคว้านะครับแล้วก็ ทำการทดลองซ้ำๆหลายๆครั้งนะครับซึ่งโครงการนี้มันก็เลยสามารถที่จะ รีไซเคิลได้
ที่เห็นนี้เรียกว่าถุงวิบวับหรือขยะพลาสติกที่ผสมชั้นอลูมิเนียมจะพบเห็นได้จากซองกาแฟ 3 in 1 หรือซองขนมขบเคี้ยวที่มีสีเงินอยู่ด้านในซึ่งนวัตกรรมนี้จะนำถุงมาทำความสะอาดทำให้เป็นชิ้นเล็กๆใส่เครื่องและผ่านความร้อนล้อมเป็นอลูมิเนียมก้อนเพื่อนำกลับไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ
ผลิตภัณฑ์ออกมานะครับ ก็คือตรงเนี้ยพอมันผ่านจากที่เป็นขยะที่เป็นชิ้นๆเข้ามา แล้วพอมันเจออุณหภูมิที่สูง มันก็จะเริ่มเปลี่ยนสภาพของมันนะครับ อย่างที่บอกอลูมิเนียมมันก็จะยังคงรักษาเป็นของแข็ง แต่ว่าพวกน้ำมันก็จะมีการที่จะ มีการเปลี่ยนเป็นสภาพเป็นน้ำมัน แล้วเราก็จะมีการระบบที่ดึงน้ำมันตัวเนี้ยนะครับไปเป็น product หรือผลิตภัณฑ์ของเรา แต่ถ้าแก๊สก็คือเราก็จะดึงจากขาด้านบนของ reactor ไปใช้เป็นเชื้อเพลิง
เครื่องนี้รีไซเคิลขยะพลาสติกได้ถึง 100 กิโลกรัมต่อวัน ได้อลูมิเนียมปริมาณมากสุด 20 กิโลกรัมต่อวัน ซึ่งนอกจากจะแก้ปัญหาขยะปนเปื้อนแล้ว ยังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จากกระบวนการทำเหมือง และถลุงผลิตอลูมิเนียมอีกด้วย
คิดว่าตัวโครงการนี้คือมันไม่ได้เป็นการไปเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคเพียงแต่ว่าเรานำขยะเหล่านั้นมาจัดการให้ถูกวิธีแค่นั้นเองครับเพื่อที่ว่าเราจะได้มีพฤติกรรมการบริโภคที่มันเหมือนเดิมแต่ว่าเรายังมีสิ่งแวดล้อมที่ยังดีอยู่เหมือนเดิม
เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้ ขยะถุงวิบวับพวกนี้นับเป็นขยะกำพร้าค่ะก็คือไม่มีใครต้องการจะไป
โถ
อืม
รีไซเคิลทีก็ใช้ต้นทุนที่สูงนะคะ
ค่ะ
น่า
มีเครื่องนี้ช่วยจัดการขยะได้อย่างยั่งยืนทีเดียวค่ะ
ดีเลยเป็นการลดการนำเข้าจากต่างประเทศด้วยอีกทางหนึ่งนะ
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณน้องบีด้วยนะคะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ